โอเคครับลูกค้ามาลองได้นะครับมาลองได้เลย ลองได้เลยนะครับจี้ทะเลย ก็คือวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ลูกค้าลอง test อ่าโกเบนะครับมือสอง เก่านอกนะท่านผู้ชมใหม่นอกกันแหละเออก็สีอาจจะถลอกนิดหน่อยนะครับผม นิดหน่อยถือปานกลาง โอเคนะครับผม arm ตัวนี้จะมีเอ่อจะเป็น arm แบบคีบมุงคีบไม้ด้วยก็เหมาะสำหรับงานตรงนี้เลยนะครับที่ลูกค้าเขาสั่งมาลองนะครับท่านผู้ชมครับก็ ไปเดี๋ยวไปลองกันเลยนะครับเดี๋ยวลองขุดดินดูหน่อยไป นะครับผม เดี๋ยวลองดูเลยนะครับลูกค้าว่าจะถูกใจหรือเปล่า เออย้ายมาค่ะไหนมึงไม่ซื้อดิกูตบหัวทิ่มเลยนะลูกค้านะครับอืม หยอกหยอกนะครับผมเดี๋ยวไปลองดูนะครับ เดี๋ยวไปลองดูไปลองดู เอ เดี๋ยวไปลองนะครับไปลองเลย คันนี้จะเป็นร้อยสามห้านะที่ยงครับเป็นร้อยสามห้าแล้วกันนะครับที่ยงครับก็ไม่ใช่ละอันนี้คือรหัสผิดนะ เอส เค สองห้า นี่คือผิดนะ อันนี้ก็เป็นจะเป็น เอส เค หนึ่งสามห้า เอส อาร์ ถูกจะเป็นจะจะจะถูกนะครับนะ เอส อาร์ นะครับ เอส อาร์ รหัส เอส อาร์ ก็จะเป็นเอ่อ เอส อาร์ ซี อาร์ อะไรเงี้ยก็จะเป็นตูดโค้งนะครับผม ตูดโค้ง ถ้าถ้าเป็นรหัส ลงท้ายด้วย แอล ซี อะไรเงี้ยก็จะเป็นช่วงล่างยาวนะครับผม ตูดยาวนะครับช่วงล่างยาวตูดยาวนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวลองตักดินดูสักหน่อยนึงนะท่านผู้ชมนะ เย้ยกล้อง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  อู้ ใจหายแวบนะครับผม โอเคเดี๋ยวเอาหางลงเลยเดี๋ยวเอาให้ลูกค้าลองดูนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าการขับมันจะขับได้หรือเปล่านะในการใช้จอยอันนี้ขับนะ น่าจะได้อยู่มั้งเนาะ อ๋อน่าจะได้อยู่แหละพอขึ้นรถปุ๊บแม่งหมุนให้กูเลย โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวดูกันขับ โอ้โอเคเลย โอ้ถูกเป๊ะเลยว่ะ เฮ้ยโอเคนะโอเคนะไม่เร็วนะความเร็วใช้ได้นะ ขาดแค่เสียงมุกกี้เท่านั้นเองเท่านั้น เสียงมุกกี้มันต้องอยู่ในฟายุคสองไม่ใช่เหรอ จอยมันล้วนนะท่านผู้ชม เขย่าแม่งแรงๆเลยดีกว่ามั้ง เฮ้ยโอ้โห กดตัวนี้ทำไมมัน มันไม่ใช่เปลี่ยนมุมมองแล้วเหรอ ฮะ ถามว่ามันเปลี่ยนเสียงได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนเสียงปั๊มยังได้เลย ใครอยากให้ลองเอา วี เอส อ่ากับรถ รถอ่าเก่าไทยนะครับลองคอมเมนต์ดูได้นะครับ วี เอส กับ เจ ซี บี นะท่านผู้ชม เอ้ยดีเว้ย วี เอส กับ เจ ซี บี อ่ะลองลองคอมเมนต์ได้นะ คืออ่ะ ลองลองลองคอมเมนต์ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวลองตักดินดู เมื่อกี้ไม่ใหญ่นะประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดหก อุ้ยสวิงโคตรเร็วอะ เร็วไปก็น่ากลัวนะ เร็วไปก็น่ากลัวนะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือภายในนะเดี๋ยวเอากระจกลงก่อนแล้วกันนะ นี่อันนี้คือเอาลงแล้วนะ เฮ้ยคนมาอะไรตรงนี้วะเอาออกไปไกลๆ อุ้ยเร็วจังวะ โอ้ผมซื้อเลยนะผมซื้อเลยเนี่ย ไอ้มันเร็วเกินแล้วเร็วใจหายเนาะ เออดูดิ เฮ้ยทำไมมันตักไม่ได้วะ ช่างมันไม่เป็นไรนั่นไงไปแล้ว นะ กล้องผมกล้องกล้องตามไปด้วยดิกล้องเอ้ย โอ้ยหนอ โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับ มา โอ้เร็วนะท่านผู้ชมนะซื้อไหมท่านผู้ชม ซื้อปะ เร็วนะเร็วเร็วมากเลยอ่ะเดี๋ยวซูมซูมสักหน่อยอะซูมเบจะเตะ เฮ้ยผมว่าเร็วนะโอเคเลยนะผมว่านะ เนาะ ดูการทำงานนะเร็วขนาดไหน โอ้เร็วมากเลยอ่ะไอ้รถไถพี่ออกไปเดี๋ยวนี้รถไถ เอาไว้แบบตักดงตักดินคีบมงคีบไม้ได้สบายเลยเนี่ย มันเร็วจัดเลยเนี่ย มันเร็วมากเลยเนี่ยท่านผู้ชม โอ้โห แต่ว่ามันจะไม่มีระบบเร่งเครื่องนะครับ โอ้ยดีนะโอเคนะ ใช้ได้เลยนะเฮ้ย <laughs> เอา วี เอส กับเอ่อคุณปู่ไหม ใครทำงานเร็วกว่ากัน โอเคนะมันโอเคมากเลยนะโอเคมากเลยครับนี่ โอเคเลย คือข้างล่างอาจจะมืดๆหน่อยเพราะว่าไฟผมมันพังนะครับ ไฟไฟมันพังมันเสียบไม่ติด ตอนนี้สั่งไปแล้วแหละเดี๋ยวสักพักก็จะสว่างแล้ว มันช่องนี้จะไม่ค่อยมีผลเรามีผลช่อง Excavator นู่นน่ะ เฮ้ยโอเคเลยนะโอเคเลยนะท่านผู้ชม แต่ว่า ลองลองเปิดกระจกดูดิ เฮ้ยแต่ option เปิดกระจกไม่มีในยี่สิบสองไม่ใช่เหรอวะหรือว่ามีอยู่วะ มี option เปิดประตูปะเนี่ยไม่มีเหรอ มีปะท่านผู้ชมมี option เปิดประตูปะ เฮ้ยถ้ามีเปิดกระจกมันต้องเปิดมีเปิดประตูดิมันจะไม่มีได้ไงวะ เนาะมีถึง option เปิดกระจกแล้วมันต้องมีที่เปิดประตูอ่ะ อันนี้ก็เป็น arm อันนี้ก็เป็นอันนี้ โอ้มีแต่ option เปิดกระจกไม่มี option เปิดประตูอะไรมา ช่วงล่างนี้เท่าๆกับ เจ ซี บี เลยนะเพราะว่าอันนี้มันร้อยสามสิบห้าไอตัว เจ ซี บี ร้อยสามสิบเท่าๆกันแหละไม่ต่างกันมาก เอาเฮ้ยเฮ้ยเดินดิเฮ้ย ผู้กี่ทรงเดียวกันด้วยมั้งนี่ผมว่านะ เฮ้ยอะไรของพี่วะเนี่ยเฮ้ย ขับยากนะ เฮ้ยเร็วนะท่านผู้ชมเร็วมากนะ ลองลองลองมาตักใส่น้ำดูไหม ไม่สามารถค้ำบิดได้นะครับ เฮ้ยหรือว่าได้วะ นี่ตูดไปยืดเลยนะครับ เอาเฮ้ยมันติดอะไรเนี่ย เอาใหม่ดิเอาดีๆดิมันติดบ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยลูกค้าจะไม่ซื้อเอานะเนี่ยลูกค้าจะไม่ซื้อเอานะผมว่าเนี่ย เดี๋ยวรถไถหลบก่อนนะ รถไถดันรถขุดได้ไหม โอ้ดันไม่ได้เหรอ รถไถดันรถขุดไม่ได้ปะ เอองานโยนดินนี่คือไวมากอ่ะ โอ้โหดีเลยโอ้โหมึงติดอะไรวะเนี่ยโอ้โห แม่งโคตรเบื่อเลยเจออย่างเงี้ยนะผมเบื่อมากๆนะ อ๋อ ทำไมอาร์มันมาด้วยวะ อ่าโอเคเดี๋ยวดูนะครับ โอเคนะผมว่าทำงานโอเคนะ ลองลองลองอะไรนี้ดูดิลองมุมมองนี้ดูนะครับ นี่โอ้โหเอาเต็มเต็มดูดิอู้ได้อย่างเยอะเลยว่ะ โอ้เร็วมากเลยอะท่านผู้ชม เร็วมากเลยอะ ตักได้อย่างเยอะเลยอะ คือปริมาณดิน อยู่ในบุ้งกีกับปริมาณดินที่อยู่ข้างนอกมันไม่เท่ากันนะท่านผู้ชม โอ้โหมันเร็วมากเลยอ่ะดูดูดูสวิงให้ดูนะ กี่รอบต่อนาทีวะเนี่ย เปิดเอาเปิดเปิดกระจกก็ได้เอา เปิดกระจกทำงานกลางคืนอะไรเงี้ยโอ้นี่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ยดีเลยนะ เราไม่ต้องโยกเยอะครับมันเร็วมากเลยครับ ซื้อไม่ซื้อลูกค้า เดี๋ยว เจ ซี บี มาเอ่อ บี เอส ก็ได้ลอง เจ ซี บี มา เจ ซี บี ก็มีขายนะครับใครอยากสั่งก็สั่งได้นะครับ เจ ซี บี ก็ขายคันนี้ก็ขายนะครับ สั่งมาเลยสั่งมาเลยลูกค้าสั่งมาเลยครับ ไม่ได้ขายจริงนะขายขายตามคอมเมนต์นะท่านผู้ชมไม่ได้ขายเงินจริงนะ อ๋ออย่าเข้าใจผิดนะ ขายครับขายอู้เร็วล่ะ เร็วมากเลยนะสามารถได้กดฝั่งนี้แล้วก็บุ้งกีขึ้นก็ได้ เออดีไป ดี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  ดีว่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ ผมว่าดีนะ ผมชอบนะ ดีว่ะ เนาะเป็นรถเก่านอกที่ดีมากนะครับ ใครที่อยากเล่นรถแบบก็สามารถสั่งได้นะครับนี่โอ้โหสุดยอดเลยแต่ว่าคันนี้จะไม่ได้ขายนะท่านผู้ชม คันนี้เป็นรถ test นะคันขายจะเป็นอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นรถ test หรือใครอยากอยากซื้อรถ test ก็ได้แต่ราคาจะถูกกว่านะครับ อ่านี่ครับ เอส เค หนึ่งสามห้า ซี อาร์ นะครับเอ้ย เอส อาร์ เอ่อ เอส อาร์ นะครับผมไม่ใช่ ซี อาร์ อ่า เอส อาร์ ตูดหม้อข้าวนะครับผมนี่ ดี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 เร็วดิเอาอีกสักรอบนึงไป เออ นี่ เร็วมากเลยอ่ะท่านผู้ชม ตักดินก็ดีนะไม่เด้งด้วย เออมองภายนอกดิ โอ้โหโคตรดีอ่ะ เฮ้ย โอ้ยดินตรงนี้มันขึ้นยากนิดนึงอ่ะท่านผู้ชม โอ้ย โอ้มันเร็วมากนะเราสามารถปรับความเร็วลงก็ได้นะมันเร็วเกินไปอันนี้ นี่คือเร็วเกินไปนะครับโอ้โห ออปชั่นโคตรดีอ่ะ โอเคท่านผู้ชมวิดีโอนี้ปิดไปเพียงเท่านี้ครับก็ โคตรดีนะดีดีดีจริงดีจริงเดี๋ยวลองตักดินใส่น้ำดูนะครับเดี๋ยว เจ ซี บี มาเบียดดูนะครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ แฮ่